คลิปนี้ก็จะมาสาธิตการลงน้ำหนักแสงเงาและการกำหนดทิศทางของแสงเงาในรูปทรงกลมนะครับโอเค ผมจะลองขึ้นรูปร่างของตัววงกลมไว้ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ในงานชิ้นนี้นะครับผมใช้ดินสอ 2B นะครับจะได้ทดลองให้ดูว่าลักษณะของตัวเนื้อดินสอหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับทีนี้ผมเองก็จะลองใช้ทิศทางของเส้นแกนนะครับทิศทางของเส้นแกนนะครับ เพื่อที่จะกำหนดทิศทางของตัวแสงเงาที่จะเกิดขึ้นนะครับโอเคผมจะลองใส่ตัวเขาเรียกว่าโครงสร้างของตัววงกลมให้ดูนะครับ เมื่อวงกลมเองเนี่ยอยู่ในระนาบใหม่เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ตัวทรงกลมเองเนี่ยก็จะมีตัววงรีเนี่ยซ่อนอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เส้นให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับ ถ้าสมมุติว่านึกไม่ออกนะครับก็เหมือนกับลูกมะนาวนะครับที่เราหั่นเป็นแว่นๆนั่นแหละครับผมเองก็จะลองใส่ลักษณะของแสงเงาเข้าไปให้เห็นคร่าวๆก่อนนะครับ เราก็จะเห็นว่าเมื่อเราใส่ตัวเส้นโครงสร้างเข้าไปนะครับเราก็จะสามารถมองทิศทางของตัวแสงเงาได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้ตัวแสงเนี่ยมันตกกระทบด้านนี้เราเองก็จะกำหนดทิศทางของแสงด้วยการลากเส้นตรงนะครับผ่านตัวขอบของตัววัตถุนะครับ ในคลิปที่แล้วก็จะอธิบายไว้นะครับว่าเส้นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเส้นของแสงที่มันเดินทางเป็นเส้นตรงนะครับฉะนั้นเส้นเราสามารถกำหนดได้นะครับใส่เส้นฐานเข้าไปดูนะครับเมื่อเราได้ขอบของงานแล้ว เราก็ใส่เส้นโครงสร้างของตัวเงาเข้าไปเลยทีนี้ผมจะลองใส่เงาเข้าไปดูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูอีก โอเคเดี๋ยวผมจะให้แสงเข้าด้านนี้นะครับ ทีนี้ผมเองก็จะลองใส่เส้น โครงสร้างเข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะลองใส่เงา ลักษณะแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวทรงกลมเนี่ยถูกผ่าครึ่งออกไปนะครับ โอเคทีนี้ทิศทางของแสงเป็นอย่างไรนะครับถ้าสมมติแสงเข้าด้านนี้ เราก็จะขีดเส้นฐานนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าลักษณะของรูปทรงกลมเมื่อมีแสงและเงา มันก็จะเริ่มต้นแบบนี้นะครับ คือเราใส่เส้นแกนเข้าไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองอีกสักหนึ่งรูปนะครับ เส้นทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของเส้นล่างนะครับ มันก็จะไม่ได้เข้มมากขนาดนี้เวลาเราวาดรูปจริงๆนะครับ โอเค ลักษณะของการกำหนดแสงเงา มันก็จะมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับเส้นแกนนะครับต่างๆ แล้วก็เส้นของแสงนะครับ เส้นฐานต่างๆ เพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้นว่าวัตถุตั้งอยู่บนชิ้นงานแบบไหนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองวาดวัตถุที่มันเป็นลักษณะแบบลอยตัวดูนะครับ สมมุติว่าให้แสงมันเข้าด้านนี้แล้วกัน ถ้าเรากำหนดเส้นฐานห่างจากตัวรูปทรงที่เราวาดนะครับ มันก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ตัววัตถุเนี่ยมันอยู่ห่างจากตัวพื้นเนี่ยความเข้มมันก็คือมันก็อาจจะโดนแสงทำให้ตัวพื้นตรงนี้มันไม่ได้เข้มขนาดนี้นะครับ มันก็จะบางลงแต่ผมลงไว้เป็นสาธิตให้ดูนะครับว่าหน้าตาเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวผมจะลองอีกสักหนึ่งวงนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผม ให้วัตถุแสงผ่าน บริเวณด้านหน้าแบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวลองไปอีกเรื่อยๆนะครับ ว่าหน้าตามันจะมีรูปแบบไหนบ้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้ฝึกเองอาจจะต้องฝึกในเรื่องของการมองวัตถุด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าแสงมันเข้าด้านนี้นะครับ แสงมันเข้าด้านนี้ แสงมันก็จะทอดไปด้านหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งวงนะครับ ในเรื่องของการกำหนดทิศทางแสงเงาก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับ